จะรู้ว่ามีธรรมะแค่ไหน ไม่ใช่ดูกันที่เข้าใจข้อธรรมพิสดารเพียงใด แต่ต้องดูว่าฝึกอะไรอยู่จริงๆบ้าง การปฏิบัติที่ได้ผลลดละกิเลสลงได้นั้นมีอยู่หลายระดับ พุทธิปัญญามีสามระดับ หนึ่ง เข้าหัว จากการสดับตรับฟัง สอง เข้าใจจากการจินตนาการผสมความจริง สาม เข้าถึงจากการรู้สภาวะตรงหน้า ระดับจากการจินตนาการผสมความจริง แค่เข้าใจธรรมะอย่างถูกต้อง เข้าใจเรื่องสังสารวัฏและนิพพานอย่างถูกต้อง หรืออีกนัยหนึ่งโดยย่นย่อคือ เรื่องทุกข์และการดับทุกข์ได้ถูกต้อง ก็นับว่ากระแทกกิเลสให้บุบลงได้หน่อยหนึ่งแล้ว การคิดว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา หรือแม้แต่การระลึกว่า ตอนกลางวันอมทุกข์อยู่ ตอนกลางคืนคลายทุกข์บ้างแล้ว ไม่เห็นมีสาระแก่นสาร ไม่มีอะไรน่าฟูมฟาย จัดอยู่ในระดับเข้าใจ กล่าวคือมีภาวะปัจจุบันบางอย่างเป็นตัวตั้ง เช่นจิตดีๆ และมีภาวะอดีตบางอย่างเป็นตัวเทียบ เช่นจิตเสียๆ เสร็จแล้วเกิดการประมวล สรุปเอาด้วยเหตุผลว่า ที่ผ่านมาแล้วก็แล้วไป ไม่ใช่ตอนนี้ เสร็จแล้วก็ผลิตคำสอนตัวเอง หรือปลอบตัวเอง ทำให้รู้สึกถึงความจริงได้บ้าง หากมองว่าเรากำลังทำศึกกับกิเลส การเข้าใจจนรู้สึกถึงความจริงได้บ้างนี้ อยู่ในระดับทำให้กิเลสล้มเข่าถลอกนิดหนึ่ง ยังไม่ถึงหัวร้างข้างแตก ยังไม่เลือดตกยางออกจริงจังนัก ระดับเข้าถึงจากการรู้สภาวะตรงหน้า ที่จะทำให้กิเลสบอบช้ำหรือถึงขั้นแหว่งวิ่น กระเทาะให้ร้าว กระทั่งแตกหักได้ จะต้องเป็นผู้มีความตั้งมั่นจริงที่จะเปิดจิตเปิดใจเป็นทาน คุมจิตให้อยู่ในกรอบของศีล แล้วไต่ระดับขึ้นไป กระทำจิตให้อยู่ในสภาพสงบสงัดจากกิเลส ยิ่งยืนนานยิ่งดี แล้วจึงใช้ความสงัดจากกิเลสนั้นแยกดูให้ออกว่า รูปกับนามเป็นคนละอัน อันนั้นจึงนับว่าเรียกวิปัสสนา หากเข้าใจธรรมได้บ่อยพอจะกระตุ้นให้เกิดสติ รู้ความจริงเกี่ยวกับกายใจเดี๋ยวนี้เลยได้หลายๆครั้ง ในที่สุดก็จะเกิดสติรู้อย่างเดียว เช่น เห็นภาวะเสียๆ อารมณ์แย่ๆ ที่เกิดขึ้นที่ลมหายใจไหน เห็นว่าภาวะดีๆ อารมณ์ดีๆ มาแทนที่ณลมหายใจใด รู้อย่างเงียบ รู้อย่างไม่คิด รู้อย่างที่จิตจะตื่นขึ้นเป็นปกติได้นานขึ้นเรื่อยๆ เมื่อแยกออกว่านี่เป็นผู้ดู ผู้นิ่งอยู่ตรงกลาง จึงจะเห็นสิ่งที่ถูกดูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูป เวทนา สัญญา หรือสังขาร เป็นสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ที่ตรงนั้นกิเลสจึงถูกกระเทาะออกอย่างจริงจัง เพราะอุปาทานอันเกิดจากการรวมรูปรวมนามขาดหายไปชั่วขณะ นั่นแหละการก้าวข้ามจากเข้าใจเป็นเข้าถึง ซึ่งเมื่อเข้าถึงความจริงได้บ่อยพอก็ต่อยอดเป็นการบรรลุแจ้ง รู้จักธรรมอันเกินขอบเขตกายใจออกไป นั่นคือเห็นนิพพานในที่สุด ร้อยเรียงจากหลากบทความของคุณดังตฤณ